พาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของอบจ.ยะลานะคะในการขับเคลื่อนการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะโดยในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะได้มีการสานพลังภาคีเครือข่ายทางด้านการศึกษาโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการยกระดับการดำเนินงานโครงการให้มีความยั่งยืนและมีความเข้มแข็งด้วยแผนการจัดการรายกรณีนำร่องเก้าตำบลสี่อำเภอรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจ.ยะลาค่ะ
สถานการณ์ปัญหาเด็กและเยาวชนในจังหวัดยะลาที่หน่วยงานทุกภาคส่วนให้ความสำคัญและพยายามเร่งแก้ไขมากที่สุดคือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาจังหวัดยะลาจึงได้กำหนดเครื่องมือในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและแก้ไขปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษาโดยใช้แนวคิดการจัดการเชิงพื้นที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เข้ารับการศึกษาอย่างเสมอภาคเท่าเทียมและเหมาะสมอบจ.ยะลาหน่วยงานหลักที่ดำเนินโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดยะลามาอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาโดยในปีนี้มุ่งยกระดับการดำเนินโครงการให้มีความยั่งยืนและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นโดยแผนจัดการรายกรณีนำผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการ ซี เอ็ม เอส โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อพัฒนานวัตกรรมและกลไกภาคีเครือข่ายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่ทันทีหลังได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาจังหวัดยะลาผ่านการค้นหาจาก ซี เอ็ม ร่วมคัดกรองเพื่อช่วยเหลือและดึงเด็กเยาวชนเหล่านี้ให้กลับเข้าระบบการศึกษาโดยการสานพลังกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำร่องในเก้าตำบลสี่อำเภอของจังหวัดยะลา
ช่วงแรกเนี่ยมันเป็นการทำงานในเก้าพื้นที่ตำบลนำร่อง ซึ่งความต้องการของของจังหวัดยะลาเราเคยทำในพื้นที่สี่อำเภอทั่วทั้งอำเภอมาแล้ว แต่ผลมันปรากฏว่าความยั่งยืนเนี่ยมันเกิดน้อย ก็เลยจะมาลงในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผลักดันให้แต่ละอปทเนี่ยเป็นเจ้าภาพเองในการช่วยเหลือให้มีความเข้าใจในกระบวนการของการช่วยเหลือเด็ก เพื่อนำร่องให้เป็นโมเดลให้กับพื้นที่อื่นได้มาดูเป็นแบบอย่าง ซึ่งอนาคตถ้าหากว่าทั้งเก้าพื้นที่นำร่องมีความเข้มแข็งอะค่ะ เราก็จะใช้เป็นโมเดลในการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆ ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัด วันนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมที่ผ่านๆมาที่เราเคยดำเนินการไป ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับทั้งในพื้นที่ แล้วก็ผู้นำของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเก้าแห่งที่เราใช้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำร่องนะคะแล้วก็ได้มีการส่งเรื่องของแผนรายกรณีมาให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนเนี่ยก็ได้มาตรวจสอบแผนว่าข้อมูลที่ได้มีการส่งไปให้อบจ.นั้นข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร น้องแต่ละคนที่ไม่ได้รับการศึกษาหรือเข้ารับการศึกษาแล้วหลุดออกจากระบบการศึกษานั้นมันมีสาเหตุอะไร แล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ทำให้น้องเกิดความเสี่ยง แล้วก็ไม่ได้รับการศึกษา
จากการที่คณะทำงานลงพื้นที่พูดคุยกับน้องๆ จะเห็นได้ว่าน้องๆยังมีความสนใจในการศึกษา แต่ด้วยปัจจัยทางการเงิน ปัจจัยสภาพแวดล้อม ที่เห็นเพื่อนไม่เรียนก็ไม่อยากเรียนด้วย ขณะที่ผู้ปกครองเองก็ทำงานจนไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของบุตรหลาน คณะทำงานจึงต้องมาสร้างการรับรู้ที่ถูกต้อง สร้างแรงจูงใจให้เห็นความสำคัญของการศึกษา นอกจากการศึกษาในระบบแล้ว ยังมีการศึกษานอกระบบ และการศึกษาทางเลือก ให้สอดคล้องกับความต้องการของน้องๆ เพื่อป้องกันเด็กหลุดจากระบบการศึกษาอีกครั้งในอนาคต
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองตามที่เราได้เคยจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กเนี่ยนะคะเราก็มีอีกกองทุนหนึ่งที่จะ support ในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กได้นอกจากของกสศซึ่งเรามองว่างบประมาณที่กสศให้มาเนี่ยมันเป็นงบประมาณเพียงสารตั้งต้น หลังจากเนี่ยหลังจากหากกสศไม่ได้ให้งบประมาณมาแต่ถ้าในจังหวัดยะลาเรามีงบประมาณเป็นของตัวเองทั้งที่จากภาครัฐหนุนเสริม หรือจากการระดมทุนตามที่เราเคยมีกองทุนพี่ช่วยน้องเนี่ยค่ะเราก็จะมีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือเด็กในพื้นที่ก็ที่สำคัญนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถตั้งงบประมาณเพื่อเป็นปัจจัยในการช่วยเหลือเด็กได้ ซึ่งถ้าหากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผนึกกำลังกันนะคะใช้ทั้งงบที่เป็นงบฟังก์ชันปกติมาผนึกกำลังกับกสศแล้วก็ไปรวมกับงบของกองทุนที่เป็นกองทุนช่วยเหลือเด็กในพื้นที่ค่ะก็จะสามารถช่วยเหลือเด็กได้เต็มกำลังมากกว่านี้
เพราะเยียงผมอยากไปโรงเรียนทุกวันครับ
อยากเรียน เพราะผมผู้ใหญ่ใจดี
อบจ.ยะลาพร้อมสานพลังกับทุกภาคส่วนในการเปิดประตูแห่งโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษารวมถึงพี่น้องประชาชนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนเพียงท่านพบเห็นเด็กและเยาวชนในพื้นที่ที่ไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาสามารถส่งข้อมูลหรือติดต่อมาได้ที่อบจ.ยะลาหรือร่วมสนับสนุนผ่านกองทุนช่วยเหลือเด็กที่ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาจังหวัดยะลาเลขที่บัญชี เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ มอบโอกาสให้ชีวิตเติมเต็มความสุขของเด็กเยาวชนชายแดนใต้